คุณครูตลอดเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวงูมันลอกคราบ
โอ้ยตายแล้วไม่
เดี๋ยวงูมันจะกัดโอเคไหม โอเคเอายืนขึ้นทั้งหมดแถว ตรงขาตรงยืนขึ้นจ้า ขาตรง จ้าเอาไปใส่รองเท้าจ้าเดินออกไปใส่รองเท้าไม่ยืนสิ
คุณครู ไปแอบดูทางทำไมวะ
หยิบรองเท้า ที่วางแล้วมาใส่ข้างนอกไม่งั้นหัวจะโป๊ะกัน มันเถียงกันแล้วจะชนกันโตมาลูกมาคนเก่งเร็วหยิบรองเท้าออกจากที่วางแล้วมาใส่ข้างนอกจ้า บอกไปเยี่ยวเลยไม่ต้องใส่แพมเพิร์สใส่เฉพาะตอนนอนครับใส่เฉพาะตอนนอนบอกไหม แต่มันยุ่งเอาหยิบออกมาแล้วมาใส่ข้างนอกคนไหนใส่ไม่ได้ถือมา
คุณครูมาแอบดูทำไม
ใครใส่เองได้ใส่เอง
คุณครูมาแอบดูทำไม
ไปข้างนอกไปใส่ครับคนเก่งเลยใส่รองเท้าให้เรียบร้อย ไม่เปียกไม่เปียกได้อยู่โอ้เปียกก่อน ใส่รองเท้าเลยจ้า
ค่ะ
ไปหยิบมาครับใครจะ
ครูมาแอบดูทางทำไม
ใช่ครับรองเท้านับตังค์ลูกถูกต้องเก่งมากไปหยิบมา ปวดฉี่ไหมไปฉี่ก่อนไปฉี่ไหม ไปฉี่ในห้องน้ำไปฉี่ไหม
ทำไม
มีใครปวดฉี่ไหมลูก
ใครอยู่ข้างหลังคุณครู
มีใครปวดฉี่ไหมคะเดี๋ยวจะไปดื่มนมเดี๋ยวพาไปนู่นวิ่งออกกำลังกายไปดูนู่นไปเก็บดอกกาสะลองไปไหมคะไปไหมน้องเบียร์อยากไปไหมคะน้องเบียร์อยากไปน้องเบียร์ห้ามร้องไห้ไม่ดื้อไม่ซน คนไหนดื้อไม่เก่ง
นะทำไม
ไม่น่ารัก
คุณครู
ใครใส่เสร็จแล้วก็นั่งรอก่อนนะคะ ใครใส่เสร็จแล้วนั่งรอเพื่อนก่อน รอน้องเบสด้วยน้องเบสยังไม่มาเลย ไหนรองเท้าน้องอยู่ไหนไปดูสิคะรองเท้าน้องอยู่ไหนเอ่ย ใครเอารองเท้ากวินไปหรือเปล่าลูก
คุณครูถอยหลังทำไม
กวินเมื่อเช้าน้องใส่รองเท้าอะไรมา
ยังไม่มี คุณครู
พากินมาหยิบโรนนี่โรนนี่เอามา เอามาลูกมาอยู่ข้างหลังใบหยกพากินมาใส่รองเท้าลูกชู
คุณครู
ชูชูพากินเอามาแล้ว
หายก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งลงขอตรวจรองเท้าหน่อยมีใครใส่รองเท้าสลับไปไหม นั่งลงขอตรวจรองเท้า ใครใส่รองเท้าผิดข้าง